สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับเรื่องของการงานการเงินในเดือนมกราคม เดือนแรกของปี หกแปด นี้นะคะ คนลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ดีในเรื่องของการรับทรัพย์นะคะ มีเกณฑ์ดีในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีเกณฑ์ดีในเรื่องของการที่จะทำการงานริเริ่มงานใหม่โครงการใหม่ด้วย แต่ภายใต้เงื่อนไขว่าลูกค้ายังเป็นกลุ่มเดิมนะคะ ยังเป็นคนเดิม คนที่คุณเคยทำงานด้วย คนที่คุณเคยติดต่อประสานงานด้วย หรือเป็นลูกค้ากลุ่มเก่าๆของคุณนั่นแหละค่ะ จะมีเกณฑ์ดีมาก เรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร จะมีเกณฑ์โดดเด่นนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนมกราคม ดาวพุธเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วยนะคะ เกาะอยู่กับพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเกือบจะตลอดทั้งเดือนนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วง สิบเก้า วันแรกของเดือนเขาจะได้ตำแหน่งประที่แปลว่าบั่นทอน แต่ก็กุมอยู่กับพระอาทิตย์ในภพปุตตะนะคะ แล้วพระอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยก็เป็นคู่ของการเจรจาการค้าการขาย เป็นคู่ดาวของการประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงาน การงานที่เกี่ยวข้องกับวาทศิลป์ การงานที่จะต้องมีการเจรจาต่อรอง เรื่องของการงานที่จะต้องใช้การตลาดเยอะๆ ใช้การประชาสัมพันธ์เยอะๆ หรือเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆ ทั้งกับผู้ใหญ่เจ้านาย กับคนที่มี power สูงกว่า คนที่มีอายุมากกว่า จะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่นนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการงานเนี่ย ถ้าคุณมีการงานที่จะต้องการติดต่อพูดคุย ก็ขอให้บอกออกไปให้ชัดเจนนะคะ บอกออกไปให้ตรงๆ อย่าอ้อมค้อม เพราะว่าถ้าอ้อมค้อมเนี่ย อาจจะมีเรื่องของการสื่อสารที่มันผิดพลาดคลาดเคลื่อน อาจจะเข้าใจกันคนละแบบได้นะคะ จากการที่ดาวพุธเนี่ยเขาได้ตำแหน่งประนะคะ แปลว่าบั่นทอน เรื่องของการเจรจาสื่อสารต่างๆ ก็ต้องให้มันชัดเจน ถึงจะมีผลดีในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม อย่างที่บอกไปแล้วว่าติดต่อการงานกับลูกค้าเก่า คู่ค้าเก่า คนที่สนิทคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี กลุ่มลูกค้าเดิมๆ ที่เป็นขาประจำของคุณ ที่เป็นแฟนของผลิตภัณฑ์ของ Product ของคุณนะคะ จะมีเกณฑ์ดี เพียงแต่การที่ในช่วงเดือนมกราคม ดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะ เจ้าเรือนการงานของคุณโคจร เข้าไปอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนา ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวของการเงินความรักความสุขนะคะ จริงๆแล้วเวลาที่โคจรมาเล็งลัคนาเนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของการที่ในช่วงนั้นคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น ทั้งในแง่ของการงาน ในแง่ของมนุษยสัมพันธ์ ในแง่ของการติดต่อประสานงานต่างๆ แล้วก็จะมีโชคในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวของการเงินนะคะ เจรจาในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ดี เพียงแต่การที่ในภพปัตตนิของคุณมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูของดาวศุกร์ปักหลักรออยู่ก่อนแล้ว เวลาที่ดาวศุกร์โคจรเข้าไปเนี่ยในเรื่องของการงานในเรื่องของการเจรจาต่อรองเรื่องของการคุยงานต่างๆมันอาจจะต้องมีการปรับเงื่อนไขปรับข้อตกลงกันบ้างนะคะกับลูกค้าคู่ค้ากับคู่สัญญาที่กำลังจะเริ่มดำเนินงานกันนะคะ แบบนี้ถึงจะมีผลดีมากกว่าเรื่องของผลตอบแทนต่างๆอาจจะต้องมีการ negotiate กันบ้างมีการเจรจาต่อรองกันบ้างถึงจะมีผลสำเร็จที่ดีตามที่คุณต้องการนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยดาวศุกร์เองก็ได้รับพลังจากดาวเกตที่โคจรเข้าไปอยู่ในภพสัสชะซึ่งเป็นเรือนของดาวศุกร์ด้วยนะคะและภพสัสชะเนี่ยเป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องของคนที่คุณติดต่อการงานด้วยเป็นเรื่องของการทำสัญญาทำข้อตกลงต่างๆนะคะ และในภพกัมมะซึ่งเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของดาวศุกร์ก็มีดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูกุมกันอยู่นะคะดังนั้นในเรื่องของการงาน ดาวพฤหัสเองก็จะได้พลังจากดาวเกตที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพสัสชะด้วย เรื่องของการเจรจาการงานติดต่อการงานต่างๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ กับคนที่คุณสนิทคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี คนที่ทำธุรกิจการงานคนที่รู้แนวทางกันดีเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์รับทรัพย์ทำกำไรที่โดดเด่นในช่วงเดือนมกราคมนะคะเพียงแต่ในเรื่องของการงานการที่ตัวคุณคือดาวพระอาทิตย์กับดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วยโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะเรื่องของการงานต่างๆก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับแปลงให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นให้มันดูแล้วมีความน่าสนใจมากขึ้นหรือให้มันตรงกับความต้องการของทั้งสองฝ่ายมากขึ้นนะคะถึงจะตอบโจทย์ในเรื่องของการงานของคุณในช่วงเดือนมกราคมนะคะแล้วพอการงานมีผลสำเร็จที่ดีคุยกันตกลงกันได้เจรจากันได้แล้วเรื่องของการเงินมันก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆเองนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ดีๆมีเกณฑ์เฮงๆในเรื่องของการงานด้วยมีเรื่องของการงานที่คุณไม่คาดคิดเอาไว้เข้ามาอาจจะมีการงานวิ่งกลับมาหาคุณเองนะคะจากที่คุยกันไปแล้วแต่ว่ายังเงียบๆหายไปแล้วคุณก็ไม่ได้คาดหวังกับเรื่องของการงานนี้แล้วด้วยนะคะแต่อาจจะวิ่งกลับมาหาคุณเองก็ได้นะคะอาจจะมีการติดต่อกลับมาเองก็ได้เช่นกันหรืออาจจะมีเรื่องของลูกค้าคู่ค้าที่เขาติดต่อกลับมาหาคุณโดยตรงเองก็ได้นะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานเองถ้าคุณจะไปติดต่อเจรจาการงานอะไรกับใครในช่วงเดือนมกราเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ฟลุกๆที่สำเร็จได้อย่างง่ายดายอยู่นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากดูแล้วน่าจะได้รับการตอบรับยากได้รับข้อตกลงยากนะคะแต่ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ดีๆมีเกณฑ์เฮงๆอยู่ขอให้คุณไปทดลองทำดูนะคะอาจจะมีลูกฟลุกได้เข้ามาโดยไม่คาดคิดก็ได้เพราะว่าเป็นเดือนที่ดวงผู้อุปถัมภ์เนี่ยโดดเด่นดีทีเดียวนะคะเรื่องของการงานต่างๆมันจะมีเกณฑ์ที่เข้าทางของคุณอยู่ โดยที่คุณเองก็นึกไม่ถึงด้วยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณมีภาษีน้อยกว่าคู่แข่งไม่ได้มีความแข็งแรงในเรื่องของธุรกิจการงานเท่ากับคู่แข่งแต่ลูกค้าคู่ค้าของคุณเขามั่นใจในฝีมือคุณมากกว่าหรือเขาอาจจะอยากทดลองอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะก็จะทำให้คุณได้งานมาอย่างเหนือความคาดหมายนะคะ ซึ่งในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมีจุดที่ต้องระวังอยู่นิดนึงนะคะคือเรื่องของอารมณ์ร้อน นะคะแล้วก็เรื่องของคำพูดคำจาที่อาจจะเผ็ดร้อนไปตามอารมณ์นะคะคือในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า มกราคมเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริเล็งกับดาวอังคารที่อยู่ในภพวินาศนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันเป็นคู่ปะทะอีกคู่หนึ่งมันจะทำให้ในช่วงเวลานั้นมีดาวคู่ศัตรูถึงสองคู่อยู่ในดวงชะตานะคะก็ต้องระวังเกณฑ์ของการที่จะมีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่ายนะคะระวังเรื่องของคำพูดคำจาเรื่องของการสื่อสารให้มากเพราะว่าเป็นช่วงที่ถ้าอารมณ์ร้อนมีคำพูดที่มันเผ็ดร้อนรุนแรงมีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างมันจะขัดโชคขัดลาภของคุณได้นะคะจากเรื่องของการงานที่ควรจะราบรื่นควรจะตกลงกันได้ง่ายๆควรจะตกลงกันได้แล้วสำเร็จง่ายๆ อาจจะกลายเป็นมีเงื่อนไขมีข้อตกลงอะไรเพิ่มเติมเข้ามาทำให้คุณเสียผลประโยชน์อย่างน่าเสียดายก็ได้นะคะหรือเรื่องของการงานก็อาจจะหลุดไปเลยก็ได้สำหรับเคสนั้นนะคะดังนั้นในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ยก็ใส่ใจเรื่องของอารมณ์กันบ้างนะคะอย่าใจร้อนเกินไปทำใจให้ร่มๆสักหน่อยนะคะ ส่วนในช่วงเจ็ดวันสุดท้ายของเดือนวันที่ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภาของคุณนะคะจะโคจรถอยหลังกลับไปอยู่ในภพลาภะ ถึงแม้ว่าเขาจะถอยหลังแต่การที่ดาวเจ้าเรือนสุภาโคจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการรับทรัพย์นะคะ แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเรื่องของการงานเป็นเรื่องของความขยันเป็นเรื่องของการ take action นะคะดังนั้นในเมื่อเขาโคจรกลับเข้าไปอยู่ในภพลาภะ ช่วงเจ็ดวันสุดท้ายของเดือนก็เป็นช่วงดีอีกเหมือนกันที่จะมีโชคในเรื่องของการงานนะคะเรื่องของการงานต่างๆที่คุณลงมือทำเรื่องของการงานที่คุณติดต่อพูดคุยเอาไว้มีเรื่องของการที่จะต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงหรือมีเรื่องของการซ่อมแซมซ่อมบำรุง งานที่จะต้องมีการปรับแผนมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงาน ก็จะมีเกณฑ์ดีในช่วงเจ็ดวันสุดท้ายของเดือนนะคะจากการที่ดาวอังคารเขาโคจรถอยหลังนั่นแหละค่ะเพราะว่าเวลาที่ดาวโคจรถอยหลังเนี่ยมันจะต้องมีการปรับแผนงานบางอย่างเพื่อให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันของคุณมากขึ้นเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรมันก็จะตามมานะคะและการที่ในช่วงเจ็ดวันสุดท้ายของเดือนเนี่ยดาวอังคารโคจรเข้าไปอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นราศีธาตุลมก็จะตรีโกณกับดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพปัตตนิของคุณซึ่งอยู่ในราศีกุมเป็นราศีธาตุลมเหมือนกัน และดาวเกตที่อยู่ในราศีตุลซึ่งก็เป็นราศีธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ดาวอังคารกับดาวเกตแล้วก็ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาส่งพลังถึงกันได้เรื่องที่หวังเรื่องที่ตั้งใจเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ในช่วงเจ็ดวันสุดท้ายของเดือนก็จะมีเกณฑ์ดีสามารถทำสำเร็จได้นะคะ เพียงแต่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานจะต้องคอยปรับเปลี่ยน ต้องปรับปรุง ต้องมีการแก้ไขการงาน ใช้ความคิดสร้างสรรค์บ้าง ใช้เรื่องของลูกล่อลูกชนที่มีให้เต็มที่เลยนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม เพราะว่าการที่มีดาวศุกร์กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูเล็งลัคนาเนี่ย ถามว่าการงานจะดีจะโดดเด่นได้ไหมได้นะคะ จากการที่คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆ เอามันมาใช้ให้เป็นประโยชน์ เอามาต่อยอดในเรื่องของการงานได้ เพราะว่าเศรษฐีบางคนเนี่ยมีดาวศุกร์กับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพเด่นๆในดวงชะตาก็มีนะคะ ถ้าคุณรู้จักเอาข้อดีของดาวต่างๆ มาใช้ให้เป็นประโยชน์ เรื่องของการงาน เรื่องของการเงินการรับทรัพย์ทำกำไร ก็จะมีเกณฑ์ดีตามเข้ามานะคะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ